ได้ครึ่งมื้อแล้วก็พักผ่อนกินข้าวเที่ยงก่อน จั่งสิได้ลงงานต่อครับ ตอนนี้ช่วงพักมีแรงก่อน
แห้ง
ช่วงนี้ก็พักผ่อนก่อน เฮ็ด เฮ็ดเวียกมาโดนเติบก็ถางป่ามาโดนเติบแล้วก็พักกินข้าว ข้าวเที่ยงก่อนอยู่ในทุ่งในท่า บรรยากาศในทุ่งในท่าครับ กินมาม่าก่อนนะครับ อาหาร
เดี๋ยวก็นอน
กินแล้วก็นอน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อาจารย์หำว่า
นอนเนี่ย กินแล้วก็นอนเลย
อาจารย์หำว่ามีแรง
กินแล้วก็นอนพักผ่อนก็ยอน
พักก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
กินนั่งอยู่หลังชายหาดเนาะ
ไปสู่งานต่อครับ ช่วงนี้ พักรับประทานอาหารก่อน บรรยากาศดีครับอยู่ในทุ่ง บรรยากาศดีแรงครับ
ขับรถที่หัวกว้างเนี่ยยัง ยัง มีรถกี่
ชีวิตคนเราสิเอาอิหยังมากมายเนาะครับ
ยังเดี๋ยว มีรถที่
กินได้นอนหลับบ่เจ็บบ่ไข้
ที่แรกผมขี่ไปมาเอาขึ้นหลัง
ผมก็ว่ามันก็ดีประเสริฐสุดแล้วนะครับ แต่ละคนเนาะครับ
มันโยนลงเลย ระวังรถแต่ว่าจะ
แซ่บหลายครับ กินมาม่าบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
รถโบกี้ไว้มัน ขาดสินเบิดยาง
บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้
เลย
เย็นสบายครับ บ่ร้อนก็บ่ายสองก็ยังบ่ทันร้อนอยู่ครับ อากาศกำลังดีเลยครับบ้านเราครับ
ไปช้าแล้วว่าโอ้ยมันหักหักอยู่ดอก หักสองสาม สอง
นี่ก็บ่าย
ไม่ว่าจบ
บ่ายสองแล้ว บ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะ เวลา
อยากครับ อยาก
อยู่ในทุ่งในท่าช่วง ช่วงนี้ก็ค่ำเร็วแหน่เนาะ หกโมงมันยัง ยังแจ้งมืดอยู่
มืดอยู่หกโมงกว่า
แจ้งช้า
หกโมง
แจ้งช้าเนาะ
สามสิบ หกโมงครึ่งยัง
หกโมงยังมืดอยู่
มืดอยู่
ว่าแม่นตีห้า นอนม่วนซั้นแหล้วคน
ตะเวนทำนี่สองโมง <laughs> เนี่ยเอ้า บ่แม่น ตะเวนมาพี่มันบนมัน อันตะเวนคือมานี่มันเปลี่ยน วิธี เปลี่ยนไปพี่ ก็เอียงเป็นฤดูหนาวอยู่